ท่านไหนที่มีบัตรนะครับเข้ามาได้เลยรอบนี้นะครับเป็นกรุ๊ปไฮทัชปกตินะครับ กฎกติกามารยาทเหมือนเดิมนะครับแหวนนาฬิกาข้อมือสร้อยข้อมือถอดออกด้วยนะครับ ปัดแถวด้วยครับ แหวนนาฬิกาข้อมือสร้อยข้อมือนะครับถอดออกด้วยนะครับ กระเป๋าสัมภาระสะพายไว้ด้านหลังเท่านั้นนะครับ บัตรกดกลับได้เลยครับกดกลับได้เลยทางโน้นครับกดกลับเลย เข้ามาได้เลยนะครับรอบนี้เป็นกิจกรรมนะครับกรุ๊ปไฮทัชนะครับ อ่ะน้องๆน่าจะพร้อมแล้ว อ่ะทีมงานพร้อมนะครับท่านแรกเชิญครับ
ถ่ายรูปนะ
ค่ะก็วันนี้ทุกคนชอบกิจกรรมใหม่กันไหมคะที่เป็น junket มีมีใครแบบได้ได้บัตร high touch ฟรีเยอะไหม
มีไหม
อ่า ดูทรงแล้วเหมือนจะดวงไม่ค่อยดีกัน ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราเริ่มใหม่ได้
ใช่มาแก้มือได้
ใช่
เห็นเห็นมีแต่แบบว่าติ๊กถูกหมดเลย ก็คือแพ้แพ้หกหกตารวดนะคะ
เดี๋ยว
ค่อนข้างจะโชคดี
ค่อนข้างจะโชคดีหายากสุด
ใช่ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่
ขอบคุณนะคะ
มาหากันเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าก็ยังมีพรุ่งนี้อีกวันนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ๆเย้
ใช่มีใครอยากพูดอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
พรุ่งนี้ setlist เป็นยังไงคะ
อุ้ยบอกเลยว่าสนุกมาก
เดือดอยู่บอก
เพราะว่าไม่ซ้ำกับวันนี้เลยยกเว้นเพลง Kiss Me เพลงเดียว
ใช่
ใช่
พรุ่งนี้ Kiss Me เราอาจจะแบบเปลี่ยนทรงบ้างหรืออะไรอย่างงี้ไม่รู้
ใช่ใช่เป็น Kiss Me Twin Tail อะไรอย่างเงี้ย
โห มาด้วย
ทุกคนทำ Twin Tail ก็จะดึงดุงอย่างเงี้ย
ดึงดึง
อ่ะก็ดูน่ารักดี
เออ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ ยังไงก็ขอฝากซิงเกิลที่ สิบหก ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ Kiss Me ให้ฉันได้รู้นะคะ อย่าลืมไปดู เอ็ม วี กันได้ตอนนี้ปล่อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เย้
ใช่
ขอบคุณค่ะผม
ค่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ โอ้ว้าวเกิดอะไรนั่น สำหรับวันนี้นะคะพี่ชายมีอะไรอยากพูดไหมคะ
น้องมีอะไรอยากพูดไหม
ก็วันนี้ก็สนุกมากค่ะ ก็พรุ่งนี้ก็เชื่อว่าสนุกกว่านี้อีก ก็มาเจอกันเยอะๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนที่มาหากันก็ขอบคุณมากๆค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
ฝั่งนู้นมีอะไรอยากพูดไหมคะ
ได้ค่ะ ก็พรุ่งนี้เราก็มีอีกวันเนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะ ใครที่สะดวกมาก็ขอบคุณที่มาหานะคะพรุ่งนี้ <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ใครที่ไม่สะดวกมาก็ขอบคุณนะคะ
ต้องสะดวกสิถ้างั้นอ่ะ
ใช่
ใช่ต้องสะดวกที่มาหา เอาไปเรื่อยแล้วตอนนี้
โอเคค่ะ ก็เรามาบ๊ายบายต้องเราต้อง
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายเดี๋ยวเราเดินไปวงกลมนะคะ
บาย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 
โบกมือ bye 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 bye
ส่งให้เธอนั้นไป
โอ้โหเพลงค่ะ เก็บไว้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็กลับบ้านปลอดภัยนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ